พับพกพาเกรดพรีเมียมนะครับ สวยจัดเลยนะครับเล่มนี้สินค้าพร้อมซองหนัง แท้นะครับแบบแกะลายแบบฟอกฟาดนะครับผมมีกระดุมตัวล็อกรูปดอกไม้ให้ด้วยนะครับ ด้านหลังมามีที่ร้อยเข็มขัดนะครับ แกะลายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีกระดุมตัวล็อกสวยๆเลยครับ แข็งแรงแน่นอน เปิดไว flipper นะครับ มีระบบ ball bearing เปิดลื่นนะครับผม เปิดไวเปิดลื่นสินค้าพร้อมซองหนัง แท้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผม เล่มนี้ยาวรวม 8 นิ้วนะครับ เหล็กตีทบลายดามัสกัสแท้นะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับ ใบมีดทรงสวยมากนะครับผมแบบว่าสวยจัด ความยาวใบมีด 3.5 นิ้วนะครับ แกนกลาง VG10 เหล็กดามัสกัสแท้นะครับ สันหนาอยู่ที่ 3.2 มิลนะครับ ปลาย slope นะครับ สันหยักสวยงามนะครับผม น็อตกลางเป็นเลสนะครับ วงแหวนสีส้มทั้งสองฝั่งนะครับ คอเป็นเลสเคลือบสีดำนะครับผม paint ลายรูปดอกไม้นะครับ ด้ามจับไม้มะเกลือนะครับ ด้ามจับเป็นแบบประกบทั้งหมดนะครับ มีตัวยึดแกนกลางนะครับ เป็นสแตนเลสแกะลายนะครับ สันท้ายมีรูคล้องเชือกแถมเชือกหนังวัวแท้ให้ด้วยนะครับผม สวยจัดเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับเล่มนี้ มีระบบล็อกบอล มีระบบล็อกนะครับ liner lock นะครับ ปลอดภัยแข็งแรงนะครับ มีระบบ ball bearing นะครับ เปิดลื่นเก็บง่ายนะครับ ใบไม่เด้งคืนนะครับ สวยคมกริบแน่นอนนะครับ รับประกันให้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังแท้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางผมมีของมาแค่ 2 เล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ทิ้งช่องทางติดต่อสั่งซื้อไว้ด้านบนนะครับ add ไลน์ @manhk นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับ 099-021-3034 นะครับ รับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับ สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้ขอบคุณครับ